ในงานขึ้น งานประเพณีนะครับ นมัสการพระธาตุจอมแจ้งนะครับ อยู่ที่ บ้านไหล่น่านตำบลไหล่น่านอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ ครับเวียงสาประตูสู่น่าน ตอนนี้ขบวนต่างๆก็มาแล้วนะครับ ก็ มีหลายตำบลในอำเภอ เวียงสานะครับมา ร่วมกิจกรรมก็หลายตำบลนะครับ ตอนนี้ก็ขบวนก็ เริ่มมาแล้วครับนำโดยช้างนะครับ ครับขบวนแรกก็ เป็นขบวนช้างนะครับ นี่ก็เป็น ขบวนของโรงเรียนสานะครับ ครับก็มีขบวนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ก็เป็นนักเรียนโรงเรียนสา ครับก็เนื่องในวันวิสาขบูชานะครับวันสำคัญของโลก ครับ
ปกติขายตั้งแต่ถนน ปีที่แล้วมาขายตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะ
ครับ
ปีนี้หลายครั้ง
ก็มัวแต่ไปขึ้นรู้จักทักทายคนรู้จักข้างบน นี่ก็เป็นองค์พระพุทธรูปนะครับสวยงาม นี่ก็เป็น หมู่บ้านไหลน่านหมู่1หมู่8นะครับ เหนื่อยก็ครับ
ยังเหนื่อยเลยเจ้า
ยังเหนื่อยเลยนะครับนี่
แต่กระทุ่มสุดตัวเหนื่อยได้
ก็ งานบุญเนาะอิ่มบุญกันครับ
ตัวแต่เหนื่อยกระทุ่มสุดตัว
ครับ ขบวนนี้สวย
บ้านไหลน่านค่ะ
ไหลน่านหมู่1หมู่8นะครับ
ค่ะหมู่1หมู่8ค่ะ
โอ้
น้ำมนต์
ขันน้ำมนต์นี่ของเก่านี่หลายปีแล้วเนี่ยเนาะ นี่ของวัดเลยน่านเหรอฮะ
ค่ะ
กี่ปีพันปี <laughs> เทพประธานพร เป็นเรือจำลองนะครับ <laughs>
ไปไหนกันเนี่ย
ในปลาไหลก่อน <laughs> โอ้โห โรงเรียนบ้านไหลน่าน บ้านบุญยืน อ๋อสวยงามนะโหสุดยอดสุดยอด มีบ้านบุญยืนอ๋อ บ้านกลางเวียงเนาะตำบลกลางเวียง <laughs> โอ้โหร้อนขนาดครับเนาะใช้พัดลม <laughs> โอ้วัดบุญยืนมานักนอ มีลูกเนน จากที่ไหนครับเนี่ยพี่ นะจากที่ไหนครับ ฮะ อ๋อ เป็นม้าส่วนตัวเลยพี่ โอ้โหใหญ่ดีเนาะ เต้นหรือเปล่าในบาร์สโลปวะเนี่ยครับ เต้นนะ ระวังม้าดีด <laughs> สวัสดีท่าน ท่านรองมาเองเลย นายกไม่เดินด้วยเหรอฮะ
นายกแม่ไม่สบาย
ขบวนกลางเวียง นี่เขาเรียกขันอะไรขันอะไรฮะเนี่ย ฮะเขาเรียกอะไรนะ ทางเหนือเราเรียก พานเทียน อ๋อ ไม้สีสวย ลืมเลย เก่ง <laughs> โอ้ย มีแต่ผู้ชายเนาะ <laughs> นี่ตำบลขึง แต่งกายไปวัด ขบวนแต่งกายไปวัด รับต่อก็ได้นะครับ <laughs> นี่ครับ ปวดหัวแล้วเป็นไข้เลยฮะเดินแค่นี้นะครับ <laughs> ไอชวน <laughs> ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นขบวนแห่เครื่องสักการะ ครับ นี่ก็เป็นวัฒนธรรมการแต่งกาย นี่เครื่องสักการะ <laughs> ต้นดอก <laughs> ร้อนแล้วครับมาไกลเนาะ <laughs> ต้นส้ม อ๋อต้นส้มนี่อ๋อมีส้มนะครับ นี่ต้นเทียน นี่ต้นเทียนนะครับ นี่ต้นหมาก
โอ้น่ากลัวลงเนี่ยนี้
ต้นหมากนี่ต้นพลู นี่ต้นผึ้ง กลุ่ม หมากเมง นี่ต้นเงิน มีต้นเงินแล้วก็มีต้นทอง กัวทาน <laughs> เครื่องกัวตานนะครับ อุบาสิกา เมื่อยกว่าครับ ไม่ค่อย <laughs> เหนื่อยก็ครับ <laughs> ยิ้มได้อย่างนี้ไม่เหนื่อยเนาะ ว่าเหนื่อยเตี้ย โอ้ตุงโชคตุงใจนะครับ โชคมีลาภ ทองงดงาม ชีวิต โอ้ได้ปลาหลายครับเนี่ยเนาะแห <laughs> ปลาไข่ สวัสดีครับ สุดหล่อ อ๋อพันชุมชยาคม สวัสดีครับ อ้าว นึกว่าใครอ่ะคุณนกนี่เอง
ร้อนจัง ร้อนมากสวัสดี
อ๋อเทียน ดาวเรืองเนาะดอกอะไรนะดาวเรืองใช่ป่ะ ดอก
นะครับ
ค่ะ ทุกท่านจะเห็นนะคะว่า บริเวณศาสนพิธีหรือว่าบริเวณโดยรอบนะคะก็จะมองเห็นภูมิทัศน์ของเขตอำเภอเวียงสาได้ชัดเจนค่ะก็เป็นชัยภูมิเป็นทำเลที่ขึ้นอีกหลายๆกิจกรรมนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ได้
ทราบว่า สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนับตั้งแต่ที่พระองค์ได้ตรัสประกาศพระศาสนา ยังพระองค์ทรงพระสงฆ์ไปนะครับพระองค์ก็ตรัสว่าจะพระภิกขเวจาริกังพระสงฆ์ในตอนนี้ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่าง ได้เป็นประธานในพิธี การกล่าวรายงาน
เจ้าคณะอำเภอเวียงสาและคณะสงฆ์อำเภอเวียงสาทุกรูปเรียน ท่านนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว นะครับท่านสสเขต ของอำเภอเวียงสานะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านผมนายนพพรเรืองสว่างนายอำเภอเวียงสารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านให้เกียรติการสรงน้ำพระธาตุพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะการเวียนเทียนและห่มผ้าพระธาตุ กิจกรรมการประกวดขบวนแห่ครัวทานเพื่อสักการะองค์พระธาตุจอมแจ้งซึ่งในปีนี้ได้รับความร่วมมือและบูรณาการจากผู้นำชุมชนทั้ง ท้องที่ท้องถิ่นตำบลไหล่น่านตำบล ตามชุมเข้าร่วมกิจกรรมประกวดขบวนแห่ครัวทานในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับงานประเพณี นมัสการองค์พระธาตุและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงในภูมิภาคสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดที่จะพลิกโฉมการพัฒนาเดินหน้าสร้างเมืองน่านทางเศรษฐกิจบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการประเพณีนมัสการพระธาตุจอมแจ้งประจำปี 2567 ขอกราบเรียนเชิญครับ
เจ้าคณะอำเภอเวียงสา คณะสงฆ์อำเภอเวียงสาทุกรูป เรียนท่าน นายแพทย์ชลน่านสิงแก้วนะครับท่านสสอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรานะครับ ท่านนายอำเภอเวียงสาท่านหัวหน้าส่วนราชการ เป็นวันสำคัญของพวกเรานะครับชาวไทยซึ่ง มีหลายวัดนะครับได้จัดกิจกรรมนะครับถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่า เดือนแปดเป็งเนาะนะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าติดภารกิจอีกวัดท่านประสงค์อยากที่จะมาร่วมงานกับพวกเรานะครับ ก็ พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้นะครับอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ คือความจริงอันประเสริฐ ขออนุโมทนาในกุศลจิตกับทุกท่านนะครับที่ได้จัดเตรียมเครื่องสักการะบูชา องค์พระธาตุจอมแจ้งนะครับด้วยความศรัทธาความสักการพระธาตุจอมแจ้ง ประจำปีพุทธศักราช 2567 จากประเพณีระดับตำบลนะครับในปีงบประมาณ 2568 นะครับก็จะเป็นประเพณีระดับอำเภอนะครับสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ และส่งความสุขเศรษฐกิจการท่องเที่ยวทุนทางวัฒนธรรมได้รับการต่อยอดและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อไปครับ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วนะครับผมขอ เชิญชวนพวกเราทุกท่านทุกคนนะครับได้ร่วมกันเปิดงานโครงการประเพณีนมัสการพระธาตุจอมแจ้งประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะน้องๆนะคะ ครั้งนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์นะคะของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะได้ เริ่มขึ้นให้กับ ขบวนนะคะทุกขบวนซึ่งในครั้งนี้ค่ะริ้วขบวนแต่ละขบวนนะคะก็ได้รับรางวัลนะคะ ขออนุญาตประกาศ รางวัล ขออนุญาตได้ประกาศในส่วนของรางวัลชมเชยก่อนนะคะ ตัวแทนของแต่ละตำบลนะคะขอ เรียนเชิญให้ทุกท่านนะคะได้ ค่ะขอเรียนเชิญตัวแทนตำบลน้ำกั้วนะคะรับมอบรางวัลชมเชยเป็นเงินมูลค่า 2,000 บาทค่ะ
รับมอบจากท่านวัฒนธรรมจังหวัดน่านครับ
ค่ะรางวัลชมเชยลำดับที่2นะคะตำบล กลางเวียงขออนุญาตเรียนเชิญท่านนพพรเรืองสว่างนายอำเภอเวียงสากรุณามอบรางวัลให้กับ ตำบลกลางเวียงเรียนเชิญค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอเวียงสาเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะตำบลเวียงสาค่ะรับมอบรางวัลชมเชยลำดับที่ 5 เรียนเชิญค่ะตัวแทนของ
จากเวียงสา มองกล้องด้วยครับพี่ครับ
ค่ะกลับชนะเลิศ อันดับ 2 ค่ะเรียนเชิญตัวแทนตำบล ขึงค่ะ น่านนะคะเป็นผู้ มอบรางวัลให้กับตำบลขึงรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะได้รับเงินรางวัลจำนวน 5,000 นะคะ ดิฉันขออภัยนะคะตะกี้จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะจะได้รับรางวัล 5,500 บาทนะคะจันนะคะรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะเป็นเงินจำนวน 5,000 บาทค่ะเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะท่านเทวาปัญญาบุญเรียน เชิญตัวแทนตำบลตาลชุมนะคะ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับผู้ชนะเลิศนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรนะคะจังหวัดน่านเป็นผู้มอบรางวัลให้กับตำบลตาลชุมเป็นเงินมูลค่า 10,000 บาทค่ะ มีทั้งการสืบทอดและมีการถ่ายทอดนะคะให้กับน้องๆและกลุ่มสตรีและกลุ่มผู้สูงอายุนะคะถึงเรียกว่า3วัยค่ะการฟ้อนล่องน่านนะคะก็เป็นการฟ้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของคน
บัวนะครับมายัง ภูพิงแช่แห้งนะครับในขณะเดินทางตามลำน้ำน่านมาเพื่อสร้างความใช้ ในพิธีการต้อนรับเจ้านายหรือว่า การฟ้อนล่องน่าน ท่าที่5ธรณีรูปถง ท่าที่6เก็บบัวถวายพร ท่าที่7น่านรุ่นต่อรุ่นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ฟ้อนล่องน่านสามวัยบ้านไหลน่านนะคะ การแสดงในชุดต่อไปนะคะ จะเป็นการฟ้อนสลีเวียงป้อนะคะของกลุ่มนักเรียนโรงเรียนบานชื่นวิทยาลัยจาก
เวียงป้อเป็นเมืองที่มีมาจ้านาน กูกับเมืองน่าน มีอายุกว่า700 ปี จื่อของเวียงป้อปรากฏในพงศาวดารน่าน เมื่อปีพุทธศักราช 2103 สมัยเจ้าพระยาหน่อคำเสถียร ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองสา เมื่อปีพุทธศักราช 2482 พระคุณใหญ่หลวงนี่ เจ้าเวียงสา ขอน้อมกราบคารวะ
มากัน4-5 คน มีขนมปาด ตำส้มบ้านไหนแม่ค้า เขาตำให้ฟรีเนาะจิตอาสา อ๋อ โอ้ ดูคนตำแล้วถ้าจะลำเนาะอยู่บ้านไหนครับพี่ อยู่บ้านไหนกุ๊ก
บ้านเดียวกับปีสุดครับผม
โอ้ใจบุญอนุโมทนาบุญด้วย